วัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เฮากลับมาบ้านแพงแล้ว ถึงบ้านแพงแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮาแวะไสก่อน มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แวะบ้านยายปวง ตีนเปิมค่ะ แต่ว่ายายปวงบ่ทันฮู้ว่าเป็นรถผู้ใดมา แม่นางตองอูสิไปเอาของฝากไปให้ เพราะว่ามาอยู่มากินบ้านยายปวงตลอด เฮ็ดนู่นนี่นั่นก็มากินบ้านยายปวงจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยเอาอันนี้มาให้ยายปวง เอามาไว้ให้ยายปวงไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน แต่ว่าคันลาวเฮ็ดกินก็บ่เป็นหยังค่ะ เอามาฝากกันพี่น้องค่ะ ของดีของแซ่บนี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ ปิดรถก่อนพี่น้อง ปิดรถก่อน ปิดรถก่อน ปิดรถก่อนค่ะ นี่ โอ้ มารอบนี้บ้านหลังนี้ยกแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วเว้ย ไวคักไวแน่แท้ จั่งซี้ล่ะ ผู้เพิ่นห่างต่างมี เพิ่นมีเงินมีคำเนาะ ยกคราวเดียว มื้อสองมื้อก็แล้วพี่น้องค่ะ จากอันยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็พุ้นพี่น้อง ต่ออันนี้เรียบร้อยแล้ว มาค่ะพี่น้อง ฮอดบ้านยายปวงแล้ว นี่ค่ะ แม่นางตองอูได้หยังมาฝากยายปวงแน่ๆ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ โอ้ย หกหลายพี่น้อง หาพ้อบ่เนาะ <laughs> อยู่ฝั่งพุ้นพี่น้องค่ะ อยู่ฝั่งพุ้น อึ๊บ นี่ค่ะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่นี่นี่พี่น้องได้อีหยังแน่ๆ อึ๊บ พี่น้อง นี่ค่ะ ของแซ่บของนัว <laughs> คุณพ่อทองใบกับคุณแม่กิตตาทำไว้ค่ะ ของมักยายปวง ส้มผัก หน่อไม้ถุง โอ้ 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 โอ้ย ว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัว หน่อไม้ส้มค่ะ เอาไว้ตะแกงใส่ เอาไว้ตะแกงใส่ปลา สีขาว สีเหลือง สีขาวเอาไว้ตะแกงใส่ปลา สีขาวเอาไว้ถ้าซุปพี่น้อง ซุปแซ่บแซ่บนี่พี่น้อง ยายปวง อยู่บ้านบ่ เฮ็ดหยังอยู่ในห้องน้ำ กินอีหยังอยู่ในห้องน้ำ ฮะ กินอีหยังอยู่ในห้องน้ำอะ อยู่หลังบ้านติ ยายป่วงเข้าห้องน้ำอยู่พี่น้อง จะว่ากินอีหยังอยู่ในห้องน้ำ เอิ้นก็บ่ได้ยิน เอาไปใส่แล้ว
กินขี้
<laughs> โอ้ย บ่กล้าส่องเข้าไปพี่น้อง
อย่าส่องอนาคอนดาเลย
อนาคอนดา มาฮอดวังหันตัว บ่ได้ยินเสียงรถติ เอานี่
โอ้ย แม่นหยังล่ะ ขอบคุณหลายๆ แม่นเบิดแต่
แม่นเบิด ให้เบิดซุอย่าง หน่อไม้ถุง โอ้ ภูเวียง
อ๋อ หน่อไม้ภูเวียง
หน่อไม้ส้ม ขาวเหลืองพร้อม
ขาวเหลือง
มีขาวมีเหลืองเด้ ขาวเนี่ยเอาไว้ถ้าซุป
เออ
เหลืองนี่เอาไว้ถ้าแกง แกงใส่ปลาพอ อันเนื้อมันเหลืองอุ้ยหุยงามเนี่ย อันนี้ส้มผักนี่
อ๋อ
<laughs>
ค่ะ
โอ้ย คิดฮอดคิดถึงกัน
คันไปหลายมื้อ
ไป โอ้ย จะว่าหลายมื้ออยู่ใส่สองมื้อหนึ่ง
สองมื้อก็ซ้ำหลายมื้อ
หาเว้าหาว่า
บ่อยู่น่ะมันคิดฮอด
มื้อทำท่าว่าคิดฮอดดีๆ ดอก บัดนั้นโทรไปหาเฮาบอกแต่เฮาตายซะ คันไปตายซะ บ่แม่นบักบีมฆ่ามึงตายแล้วติ พันว่า
ตัวเป็นห่วง เห็นเงียบ เงียบไปว่าบัก
สิมาเงียบอีหยัง เขาละนี่อยู่
บักบีมแม่นผู้ใดฮะ
โอ้ย อย่าตอกหลอกแจกแหลก
ผู้ใดชื่อบีมแม่งเหรอ
<laughs>
พูดบักบีมมันเป็นผู้ใดวะ
คักแน่เนาะ
มา เข้ามาในบ้าน
คือบ้านนั้นเปิดแน่ประตูนั่นน่ะ หน้าบ้านเปิดประตูให้แสงเข้าแน่
เอาเปิด
มาอยู่ปัดว่านั่นน่ะ นั่นแดร็กคูล่าแท้ บอกเปิดค่อยเปิดเนาะ เฮียนนี่เนาะ
<laughs>
เห็นว่าซื้ออาทิตย์ อันนั้นซื้อบ้านอาทิตย์ละหลังนี่
เดือนละหลัง
เดือนละหลังนี่ สะแม่นโพดโพ บักโมบักแตง สะแม่นคัก สะแม่นแน่ เอ้า คือมีรองเท้าหน้าห้อง
บริการอีก เอานี่ผู้ใดซั่น
ฮะ
นี่ผู้ใด
น้องบีม
น้องบีมเป็นผู้ใดฮะ
น้องบีมไปไผฮะ แล้วน้องบีมเป็นผู้ใดวะ
น้องบีมเป็นผู้ใดวะ
น้องบีมเป็นไผวะ
คือเดี๋ยวมันก็เป็นนางตองอูซั่นดอก
ผู้บ่าวชุมแพเนาะ
บ่าวชุมแพ
เออ ผู้บ่าวชุมแพนั่น
อยู่สกลนครพนม บ่แม่นบ้านกกอก บ่แม่น
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวนี้ข่อยติดหลาย กกอกเดอะซีรีส์นี่ข่อยมักแฮง มาอีกแล้วติ
เออ
ภาค 2 ติ ผู้ใด
มอไซค์
ฮะ ผู้ใดมาใหม่ ใส่ล่ะ โอ้ นี่ติผู้มาใหม่ อ๋อ <laughs>
มานั่งกินกาแฟ นั่งกินน้ำชานำกัน นั่งกิน
โอ้ย สิเว้าสู่ฟัง ตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆ แม่ป๊าด เบิด แซ่บนัวหลาย
เอาน้ำโค้กมาแม่ดี
ผู้ใดมาหา ผู้ใดมาเยี่ยม คือบ่นั่นนั่นนี่ เบิดฟังแน่นี่
เอาน้ำโค้กมารินให้เมียมึงแน่
หืม ผู้ใดมาบ้านนี่
โอ้ย น้องต้อม น้องทราย
โอ้ น้องทราย
มาจากสกลนคร อากาศอำนวยพุ้นน่ะ
ป๊าด ที่ไปฮับมานั่นบ่
เออ เขาให้มากักตัวอยู่นี่
โอ้ บ่ว่ามาแต่สกลนครนี่บ่อันนี้ปานใดเด้ แต่ว่าคันว่ามาแต่สมุทรปราการนี่ข้อยปวดหัวเลย ข้อยหนีเลย ข้อยย้าน เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาคือนั่นคุ้นๆ หน้าแท้นี่
ฮะ
คือคุ้นๆ หน้าแท้ เคย
เคยเห็นเขาอยู่ไส
เอา อันแต่ก่อนนั่นนั่น เป็นพระเอกอยู่กับน้องใหม่แม่นบ่
แม่นครับผม เป็นพระเอกอยู่น้องใหม่ครับ อยู่กับวงน้อมเกล้าลูกอีสานครับ
โอ้ ว่าอยู่หน้าตาคุ้นๆ โอ้ บัดนี้ไปอยู่ไสคือบ่ได้เป็นนำน้องใหม่
พอดีไปทำงานอยู่พัทยาครับไปร้องเพลงอยู่
ธุรกิจส่วนตัว ไปงานเป็นกะอยู่พัทยา
โอ้ <laughs> เจ้าคือว่าไปเฮ็ดนำเขา
เออ เขาว่ามันกะบ่ได้
กะบ่ได้ว่าจักโลเต
เออ กะจักโล มันเฮ็ดงานกะบ่ได้ เขา
อันนี้ บ่รับ อันนี้เขาบ่รับเด้อค่ะ เพราะว่าเขากะบ่ถืกว่าอยู่ในท้องนี่สิจักโล
อีล้วนๆ
ว่าอยู่พี่วันเอาคือหน้าตาคุ้นๆ แท้ขึ้น อันน้องอันเพิ่นอยู่กับอันวงอันแม่นิดเด้เนาะ
เมื่อคืน
ครับ อยู่น้อมเกล้าลูกอีสานครับ
เมื่อคืนนี่ก็เลยมาออดิชั่นอยู่ร้านศิลปินอีสานสาขาขอนแก่น
สาขาขอนแก่น
ครับ กำลังสิเปิดใหม่ครับ อยู่สาขาขอนแก่นครับศิลปินอีสาน
ก็เลยไปหามา
โอ้
ก็สิได้มาร้องอยู่นี่แหละครับ ประมาณต้นเดือนหน้านี่แหละครับ
เอาพี่น้องขอนแก่นฝากติดตามหน่อยเด้อค่ะ พี่น้องขอนแก่นเด้อ ผู้ใดมาแวะมาเที่ยวเนาะ
อยู่สี่แยกโนนตุนครับผม
สี่แยกโนนตุน
ตลาดอะไรนะ
ตลาดอะไรวะ จำไม่ได้ ตลาดใหม่หรอก สี่แยกโนนตุนน่ะ ตรงไปก็ บขส 3 เลย
ตรง บขส 3 อะครับ ตรงข้ามกับบขส 3 เลยครับผม
ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการ
ครับ ยังบ่ทันได้เปิดครับผม เมื่อวานนี้เพิ่น
ออดิชั่นนักร้อง
ออดิชั่นนักร้องกับนักดนตรีครับผม ก็เลยมาเบิ่ง
มาหายายปวงก่อน
ครับผม ยายปวงก็เลยอยู่แถวนี้ก็เลยให้เราไปรับมาเล่นนำครับ มื้ออื่นก็กลับแล้วครับพี่น้อง เพราะว่า
ฝากชื่อหยังก็ล่ะ บักหล่าชื่อหยังลูก
ผมต้อมชนะชัยครับผม หรือว่าต้อมจารุวัฒน์ก็ได้ครับผม
ฮะ ต้อมจารุณี
จารุวัฒน์ จารุวัฒน์
ฝากติดตามมาด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เลือดศิลปินคือกัน ผู้ใดที่ชื่นชอบในตัวศิลปินเนาะ ที่บ่เคยเห็นก็ดี เคยเห็นก็ดี พี่เนาะ ยายปวงเนาะ
แม่น
ฝากติดตามกัน
อาจจะเคยเห็นตอนอีกแบบนึงก็ได้ครับ อีกหุ่นจังนึง
อีกหุ่นจังนึง
อีกรูปแบบสไตล์หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็มาอีกสไตล์หนึ่ง
จ้า
เขาสิเจริญรอยตามยายปวง จากพระเอกขึ้นมาเล่นตลก
โอ้ ดีตัวบ่เจริญรอยตามว่าป๋าเมียมาเอาผัว
อุ้ย เอาไผฮู้บ่
เอาไผ
จะได้น้องบีม
เอ้ย
น้องบีมเป็นผู้ใดฮะ
ปาด
บอกให้แน่
แต่มันเป็น
ตองอู
เออ
เว้าน้องบีมให้แน่
โอ้ เว้าน้องบีม
อะไรเหรอ
เอาเว้าเอาตัว ว่าจังไดล่ะ
บีม
เด้อ
บีมมักยายบ่
มักยาย ยายมีแต่ความจริงใจเด้ และก็ใจจริง
เลี้ยงช้างเฒ่า เลี้ยงช้างเฒ่า
เอาไปขายงาไปกินคา เลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยคาบ่มี
บีมเอ้ย
บ่รู้จัก งง
ตองอูมันหลอนเบิดแล้วล่ะ จากเหลี่ยมๆ นะ
ตัวมันก็
มาขูดกูตอนเนี้ย ปีพักใส่นี่
เอาขนมเขาไว้ให้เด็กน้อยกิน ผู้เฒ่าจังได๋ค่อยกิน
ก็เด็กน้อยอยู่
โอ้ เด็กน้อยตินี่
ด้านน้อง
มองได้น้อย
ก็สมมุติว่าน้อย
เออ สมมุติว่าน้อย
มันสิบ่เกินเขา
เด้
เออ
โอ้
อย่าว่าน้อยดูหลาย
ฮะ
มันชื่อนี่ก็เป็นหยัง
อย่าว่าน้อยดูหลาย
แม่มัน
แน่ อันนี้ก็มีอารมณ์ขำเด้อพี่น้องนี่ ฝากติดตามเด้อ
อยู่นำลาว อยู่นำ เออ กองโดนหลายครับพี่น้อง
เออ ก็เลย
ย่านในตู้ใส่กัน
ได้เนาะ
บ่ว่าแต่แม่มึงกับแม่กูเพื่อนด้วยแหละ
เออ
มียังน้อยอยู่บ้าน
แต่กะกี้แม่ข่อยก็
อย่าลืมพี่น้องเด้อ ศิลปินอีสานครับ สาขาขอนแก่นครับ เป็นร้านผับ เป็นร้านผับหมอลำครับผม กำลังจะเปิดครับ เร็วๆ นี้
ผู้ใดที่ชื่นชอบในหมอลำอยากไปม่วนไปซื่นเนาะ
คัน หมอลำในห้องแอร์ครับ
โควิดซงโควิดซา อยากไปกินไปเที่ยวก็ไปโลด ศิลปินอีสานสาขาขอนแก่น
สี่แยกโนนตุ่นครับ
สี่แยกโนนตุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปแวะไปกินไปเที่ยวไปม่วนไปหัว ไปอยู่ไปซื่น เออ ผู้เฒ่า ผู้สาว ผู้สาวส่ำน้อย ผู้บ่าวสะก้อย กระเทย
ไปได้เบิด ว่าได้อายุ 18 ขึ้น แม่นบ่วะ
20
20 ขึ้นในผับอ่ะ
40 40 ลงติ
40 นั่น 40 ขึ้นไปให้ บ่ให้เข้า
เป็นหยัง
มันเฒ่าเกิน
หาว่า
แต่ว่าตายอย่าไปความดันขึ้นตายในร้านเขา
หาว่า 40 ขึ้นให้กินฟรีส่วนตัว
เฮ้ย ฟรีตัว
บ่จักเติมหมดติ
อีแม่ว่าเอาตักอันส้มผักไปยายป่วงกินนำแน่ แล้วมากินป่นอีปูอีหยัง
อันนี้น้ำมะตูมนะคะ
อีหยังน้ำบักตูม
น้ำมะตูมหลังตู้เย็นเด้
โอ้ อันนั้นต้มมา อันนั้นแต่ไส ผู้ใดเอามาให้
อันหม่อมน้อง หลวงน้อง เอาให้ก็เลยเอามาต้มกิน
ดูดีเนาะ
ละลายน้ำนะ
อีหยังนี่
กินยัง
ฟ้าลั่นฟ้าสะเทียน
ฟ้าลั่นฟ้าสะเทียน
ผลไม้อีสานครับผม
ผลไม้อีสานหากินยากเด้พี่น้อง
หากินยาก
ตามฤดูกาลเด้อน่ะ
ตามฤดูกาล
หน้าหนาวจะมี
ติ
ฟ้าลั่น เอามาฝากยายป่วงตั้งแต่สกลนคร มา
แต่ว่าหาผู้ใดแข้วบ่ดีสิกินได้บ่นี่
ได้
ฟังแต่ชื่อฟ้าลั่น
ให้หมู่ยำให้
แช่น้ำ
ให้หมู่ยำให้แล้วก็เป็นอย่างเยียะแกะเยียะแกะเยียะก็บ่ใส่ปากกันกินมัน
เฮ็ดสิแม่
อันอมไว้แล้วก็อันนี้ติ เอา โอ้ เป็นตาติดตามอยู่เด้อล่ะเนาะ เป็นคนมักม่วนเฮฮาปาร์ตี้อยู่
เอาหัวดู
หัวดู
หัว
หัวบ่เป็นแต่พี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดหัวนี่มันต้องหัวแบบว่า
ต้องจี้จุด
ต้องจี้จุด หัวจังหัวได้ ถ้าสิตั้งใจ